มาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้แม่สมศรี จัดหมูกระทะนะคะ หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่งมาค่ะ หมูกระทะหลังบ้าน ที่อ่าเราไม่ใช้เตาฟืน เตาฟืนนะคะ เราใช้เตาไฟฟ้า หมูกระทะเยียวยาทุกสิ่ง แซลมอนก็มีค่ะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดที่เราทำเอง เปรี้ยวหวานมันเค็มเราก็เติมไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็คือเตานี้แบกมาจากเมืองไทยเลยนะคะ แม่สมศรีแบกเตานี้มาจากเมืองไทย แพ็คใส่กระเป๋า เราก็นี่แหละค่ะ ถึงว่าเราจะอยู่ต่างแดนแต่เราก็ได้กินหมูกระทะแบบเมืองไทยเลยนะคะ เราต้องทำกินเองนะคะ แม่สมศรีหมักหมูไว้หนึ่งคืน บอกเลยว่าตอนนี้หมูสามชั้นที่เราหมักนุ่มมากนะคะเพื่อนๆค่ะนุ่มมาก หมัก ใช้นมสดด้วยนะคะ ใส่ไปในหมูสามชั้น ก็คือนุ่มละลายในปากเลยนะคะ พ่อใหญ่ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะคะเพื่อนๆขามาค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ หมูกระทะในต่างแดน Can you open this darling? นี่ค่ะ พ่อใหญ่ก็กำลังเปิดแซลมอนนะคะ เรากินกันที่มุมหลังบ้าน
It's in there.
เรากินกันที่มุมหลังบ้านวันนี้นะคะ ก็คือแดดแรงมาก กินกันกลางแดด กินกันกลางแดดก็ต้องกางร่มด้วยนะคะ นี่ค่ะ หลังบ้านแม่สมศรีเลยนะคะ วันนี้ มาค่ะ มาทานหมูกระทะด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ หมูกระทะแซ่บๆ เราทานกันที่มุมหลังบ้านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนขาแดดดีๆนะคะ เราไม่ได้ใช้เตาถ่านนะคะ แม่สมศรีใช้ electric
Did you put this in it? Dill, it's got dill in it, like you put in that green stuff.
นี่นะคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ ทำเองกินเองแบบนี้เลยค่ะ มาค่ะเพื่อนๆขาดูนะคะ ควัน กำลังร้อนเลยค่ะเพื่อนๆขามาค่ะ มาทานหมูกระทะด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ หมูสามชั้นเราบอกเลยว่านิ่มละลายในปากมาก แม่สมศรีหมักด้วยนมสดนะคะ สูตรนี้เอาไปใช้กันได้นะคะ ใส่นมสดเข้าไปนะคะเพื่อนๆขา หมักหมูไว้หนึ่งคืนบอกเลยว่าหมูเราจะนิ่มมาก มีทั้งกุ้ง มีทั้งหมู มีทั้งเนื้อไก่และปลาแซลมอนนะคะ นี่ในหม้อต้มซุปของเรา มีอ่า ลูกชิ้นก็คือทำมาจาก เต้าหู้นะคะ ลูกชิ้นเต้าหู้ค่ะเพื่อนๆค่ะ มา ค่ะ
Do you want me to put it in there? Taste it.
Taste on me.
Otherwise you'll know it's good.
Yeah.
เป็นคลิปสั้นๆค่ะ หมูกระทะในต่างแดนมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวแม่สมศรีจะทานเผื่อทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ